วิธีก้อยอย่างนี้คือใส่อัน
อันนี้มันดังบ่ปักนี่หนวดมันนี่
คือจังด้ามกล้วยน้ำนี่ไหม
มัน
ให้มันหนีให้มันอันนั้นออกให้มันเอาหนวดออก
บ่
หนวดมันสิปักไว้น้ำกาดอันนั้น
คือเอาน้อยแต่สันคือบ่เอาใหญ่ซ้ำสาก
บ่น้อยนี่ละอิหยัง
นั่นน่ะ
หน่อยๆแล้วก็ตัดไปเรื่อย
โอ้ยน้ำปลาอะไรเนาะ
ต้องปฏิเห็นเด้อการกล้วยตำกุ้งวันนี้
เอาบด ใส่เขามี
ครั้งแรกในชีวิต พี่น้องก้อยกุ้งเรียบร้อยแล้วครับ
ๆจะให้ที่มาละหน่อยค่ะเอ้ยสะอ่อนพักเพิ่น
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อก้อยกุ้ง
อยู่อันนั้นเด้นี่ น้องแขมบอกมีแต่น้องออกจากกาแฟอายอยู่นี่อยู่จังจังปั๊มนี่นั่งออกกระตักมาให้
สดๆเด้อ
จ้างอบตไปส่งงานให้
แก้วกาแฟมาให้แล้ว
ก้อยกุ้งฮะ
เราดีๆเด้อ
มาตอนนั่ง หันหน้ามาหา กับสวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับโอ้มื้อนี้ มีก้อยกุ้งครับก้อยกุ้ง ได้กุ้งเต้นมากครับ แล้วจะเฮ็ดกินตอนเที่ยงคือเก่าครับผมอ่ะเบิกเลยสาลีเราสิก้อยอยู่ซั่นมื้อนี้ โซ่ฝีมือสเต็ปท่าน <laughs> เอาไปเบิ่งครับ กุ้งฝอยมันลอยน้ำตื้น
รักคนอื่นเตือนให้ละเซอร์
เรียบร้อยพี่น้อง นี่ป้าด ไล่บักหลายครับมื้อนี้สิก้อยกุ้งครับ มันหันยังเต้นลงเรียงลงเรียงอยู่ด้วย
เมื่อยแล้ว
ใสๆเลยครับนี่ใสๆก็มีเพราะ เอาขึ้นมาบางไรหันแหละวะมันหันตายไว้หน้ากุ้ง ก็สิก้อยแล้วพี่น้องก้อยก้อยก้อยมื้อนี้ แซ่บๆครับมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขาก็สิมีขัวไข่น้ำ ได้ไข่มาประมาณสักเครื่องแข็ง สิขัวไข่ ขัวไข่นี่เป็นฝีมือสาวหน้าก้อยกุ้งเป็นฝีมือสาวนิด มื้อนี้เซฟสองเซฟมาร่วมตัวกัน
เปลี่ยนกัน นี่ละ
นิดเอาน้ำใส่มาน้ำมานิด
ก้อยกุ้งแซ่บๆครับ
หน่อยว่ะ
ผู้เตรียมผักมันเจไหมเนี่ยมื้อนี้เจเตรียมผัก
โคกกับโคกน้อย
เจ๊จะเป็นคนนางติ
เอา
ไปนั่งตีกิน
ตามก้อนมาพริกเขาสิเท้าโคก
หา สาวหน้าเราติแกงไข่ครับ สุดยอดเราเห็ด สุดยอด เดี๋ยว มื้อนี้
วันนี้เรากินหลายอย่างผุด
หลายอย่างมีมะขามหวานผมตัวนี้
พี่น้องไห่อันนั้นมาไห่ความหวานไห่ไทยคลิปของคนนะพี่น้องไห่มานี่
พี่น้องเลยมะขามหวานนี่ยังนี่
ก้อยซุก
นี่หอดก้อยสุก
พี่น้องเนี่ยก็ พี่น้องข้างหน้ากู้ไห่มา
<laughs>
โอ้มันจืด
พี่น้องหน้าคู่ กาฬสินธุ์มัน สินดำน้ำซุ่ม
พี่เขาไม่ทำเอาแค่นั้นน่ะใส่เขาไม่ใส่
ข้าวโคกมันเป็น
ใจเย็น
เอาเขียงให้เฮาได้ไหม
เรียกไว้ ตำพริก ใส่ขัวไข่พี่น้องเลย เมนูเด็ดอีกแล้วมื้อนี้เมนูเด็ดอีกแล้วพี่น้อง
มีขนาดเฮาเด้อ
ยัง
แซ่บๆเหมือนกันครับ แล้วมักจะกุ้งเนี่ยเต้นตรงเรียงเรียงก็มีได้เต้นก็มีนี่ซุ่มใสๆนี่ให้ตายก็มีนี่
ท่านมาคนมาขายอีกแล้วบ่คนมาขายแต่ใจเงินมันอยู่ไม่ได้เห็นมัน
เนี่ย
ไปจะให้หอมหรอวะนะ
ใสๆเลย
อะไรไปเลย เฮ้ยได้จำเลยมาไหม
มื้อนี้ เฮาสิ หาหมวกของหมู
ก็ทุบ
ตัวไข่เขาใส่ปลาแดกบ่
ใส่ไป แล้วเราบ่หูว่าใส่บ่ใส่บ่ใส่หวานใส่
เพราะว่าคันบ่ใส่ก็สิหามากินนี่
หาตัวมันใส่
เพราะว่ามันบ่ตัวนี้
เขาก็ต้องใส่ก้อยกุ้งน้ำ
มันใส่ กุ้งคือกัน
หามาแม่อัง
พออีดอกซ้ำนั่นให้ พอเดี๋ยวมันติหนักคือห้องอันนั้น
อีหยังนี่ วิธีก้อยอหยังนี่คือใส่อัน
อันนี้มันจังบ่ปักนี่หนวดมันนี่
คือจังด้ามกล้วยน้ำนี่ไหม
มัน
ให้มันนี่ให้มันอันนั้นออกให้มันเอาหนวดออก
บ่
หนวดมันสิปักไปน้ำปากอันนั้น
คือเอาน้อยแต่สันคือบ่ใหญ่ซ้ำสาก
บ่น้อยนี่ละอิหยัง
นั่นน่ะ
หน่อยๆแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆ
โอ้ยน้ำปลาอะไรเนาะ แต่
ลองก็ตีเฮ็ดเด้อการกล้วยตำกุ้งบัดนี้
ถ้าบ่ ใส่ทำนี่
ครั้งแรกในชีวิต อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย จวดพี่น้องจวด
นี่ต้อง การหนึ่ง
จวด
ที่มากอกเธอ
เออ
ข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่ว
เอามาเงก
เขาก็บ่ค่อยใส่ลายเด้อข้าวคั่ว
ใส่จังหน่อยมาเงก
ใส่สองตัวนี้ได้
เอาบ่ได้บอกใคร
เบิดเลยเบิดเลย
มาได้ให้แซ่บๆนัวๆสดน้ำโกโก้ ตำให้เบิ่งไงนะมันเป็นยังไงอันนี้เอากันกล้วยตำนี่
จะเข้าก่อน ใส่นี่ก่อน
ปรุงซะก่อนเรียบร้อย เบิ่งก้อยกุ้งนี่นะ ว่านี่เป็นรสชาติแบบใดเอาการกล้วยตำ
ตำ
ไปแจกเนี่ยไปแจกแจก
ฮะ
นี่น่าจะว่าฉันว่าหนวดมัน
เออบักพริกบักเกลือกับเขาในหันเบิดบาทนี่จุรส
แล้วก็ตัดการนี่
เข้าดอกสุรส
เอา คือ
สุรสลายอยู่
หูจักวิธีเฮ็ดวะ
เฮาฮู้เฮาเบิ่งในคลิป
เตี้ย
เห็นคลิปเบิ่งคลิปมันเป็นประโยชน์กว่า
ขอมีดแน่จ้ะ ค่ะเฮาสิตัดอันนี้ทิ่มขอมีดแน่
แต่
คือแน่นอนแท้บ่ว่ามันตัดจิ้มน้ำซั่นดอกเออ เข้าท่าตัวเนาะ
ทา ให้บ่
กระเดาหิมะพี่น้อง
หนวดมันเป็น มันก็สิหนวดบ่หลายหนวดมันปักแขว
กระเดาแซ่พริก เก็บมีที่เก็บไปกินมันโดนใช่ป่ะกินแบบนี้เราก็ต้องลวก
โอ
ซิม
้ เอาหรอบ่
แซ่พริก
ได้บ่
เป็นไดเน็ต
แซ่บ
เนี่ยไหนมาซิมดูก่อนมันไม่บอก
นี่ ใส่ยังอ่ะ
แซ่บเลย
ฮัลโหลอ่ะ
สำหรับข่อยนะ
ใส่บางนาวบ่
จังไข่ตัวเด็ดเลยเขาใส่บนหน้าตั้งหาก
ใส่ก็ได้อ๋อ
ใส่นั่นนั่นเนาะ
ใส่รสนะตักเปียง
ให้เพียงอีกแน่
พริกอีกบ่เผ็ด ขาดเผ็ดก็บักนาว
ว้าว
จักน้อยแค่นั้น
มันปีกนี้
บ่ใส่รสเออนั่นน่ะ พอ
สุรสพอแล้ว
อ่ะไปอ่ะ
พอแล้ว หยอด
ใส่
โอ้ยอย่าหยอดเถอะ
นี่มันสิเค็มใส่นี่เนาะใส่ผักเลยเด้อนี่
ใส่ผักไปเลย เดี๋ยวจังซิมใหม่
โอ้ โขกหน่อยปอก ตามได้อยู่บ่วะ นี่
โอ้แต่เกิดได้ใหญ่มา50 กว่าปีนี่เขาก็ดีหูจักว่าเอาการกล้วยตำ ให้หนวดมันรน
หนวดมันลนโอ้เต็มไหมบ่
โอ้ เขาก็ดีเคยเห็น
คำใส่สากตำมันหนวดมันลายมันปักแขว
เออว่ะขอทาเว้ย
เห็ดไผ่แห้งบ่คิวกุ้ง
มา น้องเอ้ยมาเบิ่งทางขัวไข่บัดนี้
แก่ว่าบวง แบบอ๋อเรื่องนะ แต่ให้จานนั้นแม่ด้วย
มันคือหน่อยแท้เบิดคนนี้บ่ไข่
แกหนึ่ง
บ้านฟูอยู่
บ่มันคือบ่ฮู้
ถามใส่น้ำก่อนแหน่ เห็นว่ากระไดมันจังสิฟู ใส่น้ำก่อน
เออสูตรไปสูตรมันดีๆจนเนาะสูตรไอ้เนี่ยใส่น้ำพร้อมคนไปน้ำเด้
เออสูตรไฟสูตรมัน
ยัง ดูซิมยังอยู่
สูตรไฟสูตรมัน
บ่ได้แก่คักเด้
ว่าสูตรของผู้ใดสวัสดีเรามื้อนี้ใส่น้ำเข้าไปแล้ว
นี่ค่ะไข่ฟูบัดนี้
โอ้ นักเฮ็ดแนวนี้ตัวนี้
สูตรไข่สูตรมัน มักสดน้ำพอละ
เขาเจ้าสิบ่มักน้ำ มักอยู่เด้อทางนี้
ว่า
หยอดปลาแดกลงชูรสใส่ดอกบ่
ยัง
ชูรสนั่นจักบวงหนึ่งพอดี
จบเลยเด้
เดี๋ยวจบ
เออเอาเทียเดียวจบเลยบ่ใส่
จะว่ากันเด้อพี่น้องผู้ใดบ่กินก็จะว่ากันเด้อครับ
บ่ถึงอีหลีซุมื้อนี้
เงี้ยนี่กินชูรสหลายครับ บ่เคยผิดหวัง
ใส่หน่อยมันบ่แซ่บ
ใส่หน่อยมันบ่แซ่บสาวนิดว่า
ใส่หน่อยเติมอีกเติมอีก
ใส่จนสิ้นแล้ว
ใส่หน่อยมันบ่แซ่บคือว่าเนาะนิด
เติมชูรสได้ยัง
ไข่คือหน่อยว่าไอ้นิดวะ
เจียวบ่ไก่
พี่น้องก้อยกุ้งเรียบร้อยแล้วครับ
ให้มาละหน่อยเอ้ยสอนครับเพิ่น
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อก้อยกุ้ง
น้องแถม
สดๆเด้อนี่แต่ว่าเฮาใส่แบบ
ครับอันนี้หน่อยนี่นี่มา
แบบตำหมดจังหน่อย
ฮัลโหล
เอาไปหาออกเฮา
เด้อมึงนะ
นะพี่น้องลองก้อยกุ้งกัน มาตัว ก้อยกุ้ง
ตัวเขาห่อน
ไปยอด
เย็น
ครับ
ปูขนาดมากเถอะล่ะ
อืม
ผักกระเดา
อ๋อเขาเกี่ยวค่ะ
เอาพวกให้
อาจารย์ เออแล้วมาแล้วบ่ ไม่ยิ่ง เดี๋ยวกำลังมา
<laughs> วันนั้นมาหลายเลยนะ
เดี๋ยวมา
ป้าจันมากินเด้อกันแล้วแหละ
น่าสั่งก็มาบ่
เอาแก้วกาแฟน่ะไปล้างน้ำออกแก้วกาแฟอ่ะอยู่นี่อยู่จังจังปั๊มนี่ล้างน้ำออกกระตักมาให้
บ่ จ้างอบจไปส่งงานให้
เอาแก้วกาแฟมาให้เรา
ก้อยกุ้งฮะ
เราดีๆเด้อ
เออ
อืม
มาตอนนั่งหันหน้ามาทาง
เอาไปได้อ่ะ
อืม
ถึง
เออ
ฮะ
เออหอมอยู่เนี่ย คือไข่บ้านเฮาแต่คือไข่บ้านเฮาแต่
หรือสิไปนั่งข้างบนให้อังนั่งข้างเนี่ย
อืม
เออ
ไอ้โอ้ยเอานกไม้ใส่นั่น
นกคำตัน
เอา ฮะ บ่ตาบ่เอาแล้วเอาบ่กล้าขังมันนกเนี่ยนกเขา
อืม
ถ้ากระเดามันจะบานเจ้าเด่นกู
เออ
มันเลี้ยงดีคือหยังนี่
ตาบ่เอา
นางบนไหนตาน้ำผู้ชาย
ตาบ่กล้าขัง
นี่อยากนางหลายนะเมีย บ่เบื่อมันบอก เมียเด้อบ่แม่นแม่
ยังมาใครอยู่มันสั่งไม่สำสตันเดียว
ว่า ก็ถือค่ะ
เนี่ยคาซี่
อืม
ไปปั๊มหมอของ
อืมอืม
ตัวใจกัน
ไปก็ยังมารับลูกน้องผู้นึง นั่งแม่งนั่งมาเจ้า ปิดเครื่องเล่นโทรศัพท์มานี่นะ
ว่าอืม
แน่นอนจ้ะ
อีหนิงมาอ้ว
เออนะ
โอ้ดื่มใส่หัวปิดต้นทองน้ำ
ขนาดเขามาใหม่ๆนะ
มือแรกเลยแล้ว
โอ้
แน่นอนเหรอวะ
เลือดออกขนาดนั้น
คนบ่เคยเห็นเป็นกี่มั้ง มันบอก
มันยวนมหาจักรเนี่ยน้องเคยเลี้ยง
โอ้ จุ่มมาบริษัทของฉันบ่ต้องเว้า
มัน
มันจะหานางดีน้ำแก่น้ำต่ำ
ทำงานหนาเดียวมันเนาะ
เนี่ย
จังหวะ
อีหนิงส่งได้มาให้ มันจะไหวแล้วพ่อ ว่าไหวก็จ่ายค่าแรงคุณ น้องมึงสิง
บ่
น้องมึงสิงน้องไปเลี้ยงนั่นนั่งเด่นโทรศัพท์ปิดเครื่องไป
อันนี้ชูรส
ย่ำมาเศร้าซีเทีย
อืมจับ
ย่ำมาบายซีเทียไว้
เนี่ยแท้ อืม
มันค่าแรงเสียวมือละ 400 เอากูจ้างมึงแล้ว
นี่เดี๋ยวเห็ดใส่ปลาแดกแล้วมันเค็ม ซ้ำนี่พอดี
บ่ผ่านเขาอย่างเกียดว่านั่นครับ
ว่า
บ่แก่ดอก
มันไปหา
เราบ่เกลียดเป็นดอกแม่
เกลียดอยู่คันบ่ข่อยเว้า
เมื่อนั้นพัดเมื่อนั้นเสด็จว่า
กันเจ้าเว้าบ่เกลียดดอก
อันจะบอกว่าแก่ดอกจะว่าไหม
เออกูว่าเครียด เพราะมันน่าเห็นลม
น้องในเน็ตเว้าแน่นอนนี่
เมื่อนั้นเสด็จบอกยังไงวะเออเสด็จว่ากินแล้วก็งับออกงับของให้หมูเขาน้ำจะไปแซ่อยู่วงสั้นก็มันไหน
ไปงานกัน
ไปลงเห็นเนี่ย
ตัว
เพิ่นนี่ เดี๋ยวยินเสียงบ่ได้ข่อยเมียเว้านี่จะหูรู้บ่
เออ
จักเขาใส่บ่ใส่
มันจอดบ้างเนี่ยมันดูเลย
ไอ้ ขอบมุ้งลวดหรือขอบนี่ยัง สังกะสี แม่มุ้งมาแรง
บริษัทญี่ปุ่นบ่ฮู้กัน
สังกะสี อันนั้นตัว
บ่ฮู้ว่าเขาไปใส่หยัง
นะ
ใส่น้ำห่าง
โอ้ยเขาไปเสียบเขาส่วน
เรา
ตกขวาต่อ
ตัว
แอร์ไหม ต่อแอร์น้ำห่าง
ก็ได้ดีปานนี้ตัวได้จังหวะ
จักบาท3 บาทบ่ยาย
2 บาทอะไร
หืม
อะไร
ข่อยว่าเอาข่อยว่า3
สองบาทก็พอเฮ็ดเลยเนาะ
บาท
ไปป่ะ
ข่อยบ่เคยเบิ่งอยู่
เขาซื้อสังกะสีให้บ่
มันเขาบวช
เขาบอก
ทิ่มเขาปั๊มบ่
ที่เขาขอบ
ที่เขาออกอันนั้น
อืม
เขาเห็นคือ
ข่อยบ่เฮ็ด
แสดงว่ายายดากับมักผักคือกันกับหมู่เฮาเนาะบ่พูดยังไง
อืม มาก
บ่
แต่หอนบะเขือหมังมะระหน่อยเนาะมากค่ะ หมูก็ปอด
ผมจะสั่งให้เขาไปซื้ออย่างนี้โอ้เขาโค้ง ไปซื้อเขาใช่ป่ะ
เออนั่งอยู่ เบิดยัง
ที่เขา
เอา
เอาไปไหมไปไหมยาก
โอ้ยกับตัน
ไป
เอาข้างนี้ไหม
ไปแล้ว อืม
กระจกข้างนี้ไม่เห็นแน่นี่ มีอยู่ข้างนี้มีอยู่ มันนี้ก็เผาแซ่บ
เอาหน่อย
ไข่ก็คือไข่บ้านเฮาไข่เป็ดป่ะหน่อย
เอากับเขาหน่อยเนาะของมัน
ไข่เป็ดป่ะ
ไข่ไก่
ให้กัน
มันคือหอมคือไข่เป็ด
แม่หน้าเรา
แน่ๆแล้วขว
ขัวกัน
อืม
จนเกือบใหม่หมอกก็เลยคนเลยจังหัน แต่ละคนจะบ่เฮ็ดบ่กัน
ได้ประกันแต่สาหร่ายว่ะนะ
บ่ตา ได้200,000นี่แหละ
กัน
อืมไข่อยู่ พอได้จัดงานพ่อได้จัดงานแล้วมันไข่
จัดงานเบิด60,000 จัดงานเบิด60,000เอากระดูกเขาซาเที่ยเดียวเลยบ่ได้ไปรอยมืออีก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเม็ดเดี๋ยว
เพิ่นเฮ็ดย้อนคือเอิ้นเพิ่นเฮ็ดรวบคือแม่ข่อยเพิ่น
จ้า แม่นเพิ่นเดือน
แม่ข่อยทำบุญเด้อ
เดี๋ยวนี้เป็นสันเฮียเบิด
มันจังไง
อยู่ลาวคือกัน
บ่มีไผดอกสิมาเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อหาแม่คือสมัยตะกี้
อืม
ยาก
อยู่ลาวก็คือกันเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นแบบให้กองบุญอ้วน บวชหน่อยไหม
อืม
อืมก็อืม
เห็นอยู่เหมือนกัน อืม
เขาเอ้ยบ่ตัดที่ทั้งน้ำเยนิดพี่
บ่เราไปไส บ่เบิดหรอกบ่เบิด
มันคืออิ่มเรื่องบ่
เราเบิ่งต้มเข่านั่น
แล้วเป็นสีแล้วสิเปล่าไปตากผ้า แล้วมีหลายทีแล้ว
เมียเรากำลังขายขึ้นห่างใส่4 นิ้ว
อืม
โอ้ยจะบอกว่าเนาะนิดเนาะ
เออชูนแล้วอ่ะ
ตั้งแต่ศูนย์นั่นนี่เรารู้
ขอโทษ
น้ำเขาเห็ดประสันก็เห็นนะเนี่ย
เนาะยามเขาเอ็ดนะเจย่ามันอยู่แล้วน่ะ
อืม ถ้าบ่มาเบิ่งสิ
อืม ยังขุนยังไร
ขอโทษขอโทษ
กุ้งขอกุ้งนะขอกุ้งนะ
ไปแบ่งเอาแม่
เอาเลยเอา
อัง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 เอาแบ่งไปแบ่งไป น้ำจำแต่น้ำกอก จะเอาหัวหอมไปเด้อ
อืมหอมเลย
เอาหอมมาเพื่อนน้ำแน่จ้ะ
ไอ้เราใส่ก็กินเมื่อไรทุกคนปอกไว้
บ้านี่นี่นี่เอาแต่ไหนนี่ก็พอแล้ว
เต็มเห็นเบิดอัง
เกี่ยงตับ
บ่ยากว่าสันแผนกเล่มสุดท้ายทุกมื้อ
แซ่บขนาดเลย
นั่ง
อันนั้นเอากินมาครับ
อังคณะเราเล่มทุกมื้อ
นี่ไง
กินแล้ว
ก้อยกุ้ง
น่ะทางแนวกินทางเขาเขาเลยเท่านี้
ไม่จะน่าเบิดมื้อนี้
อืมมีแต่ระเบิด
แซ่บ
เข่าสองติ๊บเหลืออยู่ปั้นเดียวปวดโต้ แล้วพักกะเหลาพักกะเหลา
บ่เหลือมั้ง บ่เหลือมั้งอย่างเราท่านได้อิ่มเรามา
ข่อยบ่ขมแม่ข่
พัก
อยหว
น้ำลัง
กระโดดมาที่บ้านกูแหม
ดกินบัดงาหนึงมั้งหั่น
อืม
ก็คนที่ให้กินแค่กิ่งเดียวนี่น้อยคำเดียว
แค่กินเริ่มกินนะ
แสดงว่าผักกะเหลาบ่ขม
มันโลนอะไร
ข่อยกินได้
เมื่อ
เย็บนี่ฮะเออ
เราไปงานมันเกิดงานนี้ เมื่อมันจันทร์เนาะ
มีเปลวในปากกาไม่ปวดตัวอยู่ล่างยกล่างมาเป็นล่างเลยล่างคือพื้น
เมื่อวันอาทิตย์ โอ้พันอาทิตย์
มองเรายาดองนั่น
กินยาดอง
แซ่บแซ่บพี่น้องก้อยกุ้งโอ้ยก้อยกุ้งสดๆมันก็แซ่บแล้ว อ่ะบัดนี้ก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง
ไม่ดาว อืม
อ่ะ อิ่มนะครับบัดนี้กินข้าวก็ได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณหลายๆติดตามและส้มฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ช่องช่างเดช ชาแนลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเบิ่งกันใหม่ครับ